ใช้งานมีปัญหาอะไรไหมทำมา
ไม่มีนะครับ มีแม่บ่นนิดหน่อย มีแม่บ่นนิดหน่อย
เอามีแม่บ่นเออเอ่อตอนทำเนี่ยได้ได้กี่ม้าเครื่องนะ
ตอนนี้ยังจูนไม่สมบูรณ์อยู่ประมาณร้อยห้าสิบกว่าครับ
ประมาณร้อยห้าสิบเนาะ
ใช่ครับ
อ่า เอ ก็สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่องงงสินะอีกเช่นเคยนะครับวันนี้นะผมจะพาเพื่อนๆมาชม Jazz จี เค นะคันนี้คือแต่งสไตล์อเมริกานะหน้าหลังเปลี่ยนเป็นกันชนอเมริกาแล้วแล้วก็เป็น racing นะที่สำคัญคันนี้ทำกำลังอัดมาเรียบร้อยนะเอ่อม้าที่ได้ที่ถามเจ้าของอยู่ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบม้านะครับยังไม่รวมยังไม่รวมในรถไม่รู้มีกี่เม็ดนะก็เดี๋ยวค่อยไปดูอีกทีก็สำหรับใครที่เป็นสาวก Jazz จี เค นะครับและหลงใหลในการแต่งรถนะห้ามพลาดคลิปนี้นะครับก่อนจะไปดูก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพจงงสินะด้วยนะครับงงกันดิ โอเคก็เดี๋ยวช่วยแนะนำตัวหน่อยครับ
ครับก็บอมนะครับผมจีเค
อ๋อ
แปดริ้วครับ
อ๋ออยู่แปดริ้วโอ้ขี่มาหาถึงนี่
ครับผม ฮะ
โอเคก็เป็นบอมนะ
ครับผมขับรถเล่นครับขับรถเล่น
โอ้ ขับรถเล่นนะอ่าโอเคคำถามแรกเลยที่อยากจะถามก็คือรถซิ่งคันแรกของบอมเนี่ยเป็นรุ่นอะไร
ก็เป็นเจ้าแจ๊ส จี เค คันนี้เลยครับคันแรกเลย
เอาก็เป็น คือทำซิ่งก็คือคันนี้คันแรกเลย
ใช่เลยครับผม
แต่งขนาดนี้เลย
ใช่
ทำไมถึงเลือกเอา จี เค มาแต่ง
ตอนนั้นก็เห็นเพื่อนมีครับ อยากมีมั่งอยากมีเหมือนเพื่อน
อ๋อ ก็คือตอนนั้นแม่ง
ใช่
G ใครแม่งก็ออก จี เค พูดง่ายๆเราก็เอ้ยรถอยากอยากแต่งมั่ง
ใช่แล้วครับ ใช่
อ๋อก็เลยได้เป็น จี เค นี่เลยนะ
ใช่ครับ
เยสก็เป็นเมกาเลยนะโอ้โหยังรอโอเคก็เดี๋ยวให้บอมช่วยรีวิวรถตัวเองหน่อยว่าเอ้ยทำอะไรมาบ้างยังไงบ้างนะก็เริ่มจากด้านหน้าก่อนแล้วกัน
ก็ข้างหน้าครับก็เป็น ชุดกันชนหน้าของอเมริกาครับผม
อ่า อ่าก็เป็นกันชนหน้าอเมริกานะตัวนี้เป็นเหมือน
ครับ ใช่ ก็
เอ็ม ซี ใช่ไหมเป็น
ใช่เอ็ม ซีอเมริกาครับ
อ่าโอเค
แล้วก็จะมีฝากระโปรงทรง เจ เอส Racing
อ่าตอนนี้เอ่องานเพียวหรือว่ายังไง
เป็นงานเพียวครับผม
อ๋อไปทำสีอีกทีนึงนะ
ใช่ครับ
อ่า
แล้วก็มีชุดไฟหน้า
อ่าก็มีชุดไฟหน้าก็เป็น
ใช่
เอ็ม ซี ปกตินะ
ใช่ครับ
อืมก็ถือว่าสวยลงตัวนะ นี่ มองดูว่า พี่คิดว่ามันหล่ออยู่นะเนี่ย เอ
<laughs>
อดูดิแม่ง มันได้อ่ะมันก็ดูไม่สูงดูไม่โยงดูดูดูดีดูดี
ครับผม
อ่าโอเคข้างหน้าก็มีประมาณนี้เนาะ
ใช่ครับ
ก็เป็นกระจังตัวติด เอ็ม ซี มาอยู่แล้ว
ใช่
ก็เป็นฝากระโปรงฝากระโปรงจบมาประมาณเท่าไหร่เหมือนซื้องานเพียวมาแล้วก็ไปทำสีปกติใช่ไหมอ่าโอเค
หกพันกลางๆใช่ครับใช่ใช่ครับผม
ถือว่าได้อยู่โอเคมาต่อมาด้านข้างก็ไม่มีอะไรนะ
ครับ ไม่มีอะไรครับ เป็นชุดล้อปกติทั่วไป
อ๋อ
ล้อท่อโหลด
ล้อท่อโหลดนะแล้วล้อ
อ่า
เป็นของอะไรเป็นงานอะไร
งานออโต้ครับผม
อ๋อก็เป็นงานออโต้นะก็สเปค
ใช่ครับอาร์อีสามศูนย์
ปกตินะ
ใช่ครับทั่วไป
อ่าทั่วไปออฟสามห้ากว้างเจ็ด
ใช่ครับ
ร้อยสิบห้ายางก็เป็นของดันล็อปอ่ายางรถบ้านอ่าอย่าไปหยองใส่ไปใช้งาน
ดันหลบยางบ้านรถบ้าน อ่า ใช่
โอเค
ฮะ
อ่ะมาดูด้านหลัง
ครับข้างหลังก็เป็น
ด้านหลัง
กันชนหลังอเมริกาเหมือนกันครับผม
อ๋อตัวอเมริกาก็
ใช่
ใครที่งงตัวอเมริกามันมันต่างกับ เอ็ม ซี หรืออะไรยังไงก็คือตรงดิฟเนี่ยแม่งจะสั้นๆ จุดมันอยู่ตรงนี้ <laughs> นะเพราะเอ่อ
อ่า อ่าใช่
ไอ เอส มันจะยาวมานี่ใช่ไหมแล้วก็ตรงนี้มันก็จะยื่นๆหน่อยนี่
ใช่ครับแล้วก็
อันนี้เอาไว้นั่ง
<laughs>
<laughs> พอจำได้ไหมว่าจบมาประมาณเท่าไหร่เออหน้าหลังเฮ้ยไอ้กันชนหน้า
ครับ สองหมื่นหน่อยๆครับสองหมื่น
อ๋อ เอ็ม ซีนี่คือสองหมื่นพร้อมทำสีปะ
เหยียบเหยียบใช่ ใช่ครับเพราะทำสีเลย
อ๋อนี่คือพร้อมทำสีสองหมื่นหน่อยๆนะครับ
ครับผม
นิดๆไม่เกินนี้
ครับ
ด้านหลังก็ประมาณนี้เนาะ
ใช
อ่าท่อเป็นของอะไร
่ อ่าเป็นของ เอ็ม ที เอส ครับผมของทางอู่ครับผม
อ๋อ เอ็ม ที เอส
ใช่ครับ
เอ่ออู่ไหนเอ่ย
อู่ช่างทูลครับผมเป็น
อ๋ออู่ช่างทูน
ใช่ครับ
ที่ไหนนะแปดริ้วปะ
ใช่ครับแปดริ้วครับแปลงยาวเลยครับ
อ๋ออู่ช่างทูนแปลงยาวนะทุกคนเนี่ยและอันนี้คือทำมาจากอู่ช่างทูนเหมือนกัน
ครับ ใช่ครับสเต็ปเครื่องทั้งหมดเลยจากอู่
อ๋อก็คือเครื่องกำลังไอเสียทุกอย่างที่เป็นเกี่ยวกับกำลังของรถคือจบที่
ใช่ ใช่ ใช่ครับ อู่ช่างทูลเลยครับ
ช่างทูน อ่าโอเคก็เดี๋ยวไปเจาะลึกกันอีกทีนึง
อืม ครับผม
ส่วนช่วงล่างอ่าใช้ของอะไรเอ่ย
อ่าเป็น Tuner Concept ครับผม
Tuner Concept
ใช่ครับ
อืมจำได้ไหมว่าโหลดลงประมาณเท่าไหร่
หน้าห้าหนึ่งหลังห้าสอง
อ๋อ ห้าสิบหนึ่งนะเออก็ได้อยู่น่าจะประมาณนี้แหละห้าหนึ่งน่าจะ
ครับ ครับ
feel feel นี้
ใช่
อ่าปรับอยู่ประมาณเท่าไหร่
กลางๆไม่แข็งไม่อ่อนมากใช่ครับ
อ๋อเป็นค่ากลางๆไว้อ๋อก็คือยังก็ใช้งานใช้งานทุกวัน
ใช้งานทุกวัน
อ๋ออันนี้คือใช้งานอยู่แล้วใช่ปะ
ใช่
อ่าก็น่าจะเป็นค่ากลางแหละ ก็เพื่อนๆก็ลองไปปรับแล้วก็ลองขี่อันผมแนะนำนะคือกับปรับค่ากลางไว้แล้วก็ไปลองขี่ดู
ใช่ครับ
ว่าเออถ้าแข็งไปก็ เอาลงหน่อยถ้าถ้ามันไม่ไม่ไม่ได้ก็ค่อยขยับเอานะเออแต่ว่าเริ่มจากค่ากลางจะดีที่สุด
ใช่ ใช่ใช่
โอเคเดี๋ยวมาดูภายในหน่อยขอดูภายในนิดนึง
อ่า ก็ อืม
อ่า ภายในก็เป็น racing ปกตินะก็เป็นคอพับนาดี้
อ่า
อ่าก็เป็นนาดี้เนาะ
ครับผม
นี่ตัวไหนก็ไม่รู้นี่
ก้านดอกไม้
เออยกขึ้นมานิดนึงก็เป็นคอพับนะแล้วมี แซดดี
อ่า
ตัวนี้ก็ไว้ดู
ค่า
ค่านิดหน่อย
ใช่ครับ
และอันนี้นะครับเฮ้ บางคนก็ไม่เคยเห็นนะครับว่าคุณจะใส่เบาะตัวนี้ เขาเรียกว่าอะไรเคอร์กี้
ดามหลัง เคอร์กี้ครับผม
อ่าก็เป็นเคอร์กี้นะเออเขาเรียกว่าอะไรฟองนงฟองน้ำพวกก็เอาออกหมดแล้วนะครับ
อืมไม่ได้ใส่ครับ
<laughs> เออฟองน้ำก็ไม่มีนะเอออันนี้คือเบาะนุ่มมากนะ
<laughs> อืม
อันนี้ลองเอง
ใช่ครับ
อ่าใช้งานเราใช้งาน
เราใช้งานเลย
เออประมาณนี้ก็ถือว่าโอเคนะ แหมแต่งขนาดนี้แฟนไม่ว่าครับ
ยังไม่มีแฟนครับผมยังไม่มีแฟนครับผม
ยังไม่มีแฟนว่าแล้วทำไมมันถึงแต่งได้ขนาดนี้
<laughs>
ยังไม่มีแฟนนี่ว่าเอาโสดโสดเอาโปรโมทเดี๋ยวโปรโมทให้
เออ เออ
<laughs> โสดครับนี่เป็นไงโอเคก็เดี๋ยวขอดูเครื่องหน่อยเออ
เอ้ย ได้ครับผมก็
เปิดเครื่องให้ผม
ปึ๊บ รถเดิมบ้านๆครับ
นี่รถเดิมบ้านๆใครๆก็พูดอย่างนี้ตลอดเลยกับผมเนี่ย แน
อ่ะจะเลอะๆหน่อย
่ เออไม่มีปัญหาเลอะๆหน่อย
รถใช้งาน
อ่ะ ทำอะไรมาบ้างเครื่อง
ก็จะมี ชุดกำลังอัดทั่วไปครับผม
อ๋อคือตัวนี้ทำกำลังอัดมาแล้ว
ใช่ครับ
ก็เปลี่ยนลูกมาแล้ว
ลูกเจ็ดสาม
ลูกเจ็ดสามโอ้
ใช่
โอเคเอ่อตอนทำเนี่ยได้ได้กี่ม้าเครื่องนะ
ตอนนี้ยังจูนไม่สมบูรณ์อยู่ประมาณร้อยห้าสิบกว่าครับ
ประมาณร้อยห้าสิบเนาะ
ใช่ครับ
อ่าก็ถ้าจูนเก็บคิดว่าจะไปถึงประมาณเท่าไหร่ที่คาดไว้ที่อยากได้เอาใจที่อยากได้เลย
ร้อยเจ็ดสิบประมาณนั้นใช่ครับ
ร้อยเจ็ดใช่ไหมร้อยหกร้อยเจ็ดอะไรประมาณนี้
ใช่ครับผม
อ่าอันนี้ก็คือทำมาหมดแล้วกำลังกงกำลังอัดอะไรเงี้ย แต่ว่าสภาพเวลาทำกำลังอัดอะไรเงี้ยมันมองไม่รู้หรอกคือมันก็
เดิมๆใช่ครับ
ใช่อ่ะแต่นี้ไม่ได้เปลี่ยน ไอ ดี ใช่ปะ
ไอ ดี เดิม
อ๋อยังเป็น ไอ ดี เดิมใช่ไหม
ใช่ในสเต็ปนี้
อ่า อนาคตเดี๋ยวก็มีโหนกโหนกเงาเงาโผล่มามีไหม <laughs> ยิ้มยิ้ม
อาจอาจจะอยู่แค่สเต็ปนี้
อ๋ออาจอยู่สเต็ปนี้ใช่ปะยังไม่ไปใช่ปะ
อาจจะใช่ครับ ใช่
รอบหน้าถ้าเห็นแล้วแบบถ้ามีโหนกๆมานี่ตีเลยนะ
<laughs>
<laughs> อันนี้คือจูนกล่องแยกหรือว่าเป็น
remap pure ครับผม
อ๋อเป็น remap pure ใช่ไหมอ่าเป็น
ใช่ครับ
remap ยัง remap pure อยู่
ใช่
แล้วเอ่อไอเสียนี่เดินยังไงพอทราบไหม
ก็จะเป็น head สามนิ้วครับผม
เอ สาม
ใช่ครับ แล้วก็กลางปลายสองนิ้วครึ่ง
อ๋อสองจุดห้าแล้ว
ใช่ครับไม่มีพัก
โอเค ไม่มีพักนะอ่า
ครับผม
สามสองจุดห้าเอออันนี้ก็เผื่อเผื่อไปร้อยเจ็ดสิบม้า
ใช่ ใช่ครับ
ร้อยเจ็ดร้อยเจ็ดสิบม้าต้องขยายไหม
ไม่น่าจะต้อง
ไม่น่านะ
ใช่ครับ
น่าจะประมาณนี้เนาะเออเพ่ราะมันก็ค่อนข้างใหญ่นะสามนิ้วชี้เท่าแขนนะใหญ่กว่าแขนอีก <laughs> เท่าขาเออสามนิ้วเข้าขานะโอ้โอเคก็ถือว่าโอเคนะเดี๋ยวเราไปลองว่าเฮ้ย
ใช <laughs> เข้าขา
feel มันวิ่งยังไงเพราะว่าสเต็ปร้อยห้าสิบม้า เอ็น เอ นี่มันก็น่าจะขับมันอยู่นะ เออโอเคก็ประมาณนี้อันนี้ก็ทำจากที่ไหนมานะ
อู่ช่างทูลครับผมแปดริ้วใช่ครับ
คือทั้งหมดเลย แปลงยาวเนาะแปดริ้ว
ใช่
อ่าพอจะทราบไหมว่าคร่าวๆจบมามาเท่าไหร่พอประมาณประประมาณ
น่าจะแสน เอ้ยกลางกลางแสนครับ
กลางกลางแสนใช่ไหมอ๋อ
ใช่ไม่ถึงแสน
อ๋อไม่ถึงแสนนะ
อ่ากลางกลาง
อ๋อโอเคมันไม่ต้องไปนับเพราะว่าเราทำหลายรอบ
ใช่ครับ
<laughs> ก็จำไม่ได้โอเคก็ประมาณนี้ก็อย่างน้อยก็เหยียบกลางอ่ะห้าหมื่นอ่ะเตรียมตังไว้
อ่าใช่ใช่
ก็ค่อยไปคุยกันอีกทีว่าเฮ้ยอะไรยังไง
ใช่ครับ
ใช้งานมีปัญหาอะไรไหมทำมา
ไม่มีนะครับ มีแม่บ่นนิดหน่อย มีแม่บ่นนิดหน่อย
เอามีแม่บ่นเอออันนี้มันก็เป็นปัญหาอยู่นะ <laughs> ปัญหานี้เอออันนี้คือแต่ก่อนคนอื่นเขาจะใช้งานมีปัญหาแล้วเมียบ่นใช่ไหมอันนี้ไม่
<laughs> แม่บ่น
แม่บ่นนะโอเค
ใช่
<laughs> โอเคก็เดี๋ยวขอลองฟังเสียงหน่อยว่าเอ้ยมันประมาณไหนเดี๋ยวสตาร์ทให้ฟังหน่อย
ได้เลยครับ
เอ้ เออโอเคอยู่เด้อ อันนี้ก็เดินอันนี้เดินธรรมดาใช่ไหมลอง
ใช่
แตะคันเร่งให้นิดนึงไม่ต้องอะไรนี่มาก
ได้
โอเคก็ประมาณนี้ ดังชิบหายบายป่วง <laughs> โอเคขอบคุณครับ
ครับ <clears throat>
เดี๋ยวขอไปลอง feel หน่อยว่าเฮ้ยวิ่งมันประมาณไหน
ได้เลยครับ
ได้รบกวนขับด้วยฮะ
ได้เลยครับ
อ่ะ เอ๊ะ ได้หนุนเลยแหละมันจะมียูเทิร์นอยู่ เอ๊ะ อ่าได้อยู่ ยาว เลยไปก่อนก็ได้ เอ๊ะ เอ๊ะประมาณนี้ <laughs> เดี๋ยวเลยยูเทิร์นยูเทิร์นนะ เออขับมันอยู่นะ ขับดีอยู่
อ่า
เออ
รถบ้านใช้งานครับ
รถบ้านใช้งานอ่ะ เออถือว่า ขับมันนะร้อยร้อยห้าสิบถ้ายังไม่นี่ยังไม่ได้จูนเก็บใช่ไหมโอ้จูนเก็บน่าจะ
ใช่ครับเออ
ได้ได้กว่านี้ได้กว่านี้ อ่า
รถซื้อกับข้าวครับ
<laughs> รถรถซื้อกับข้าว
ใช่
เดี๋ยวแม่ไม่ต้องรอเลยเงี้ยแป๊บเดียว ก็ก็เข้าปั๊มเลย อืม อันนี้ก็จูนลูก คัดก็ออกอะไรหรือเป็นเดิมอยู่
คลัตช์ของทางอู่จัดการให้ครับผม
อ๋อ
ใช่เป็นคลัตช์ทองแดง
ก็คือจบ
จบที่อู่อย่างเดียวเลย
อืม
ครับ
ขับยังไงให้แม่ด่า
ขับอย่างนี้เลยครับ <laughs>
<laughs> โอเคครับท้ายนี้มีอะไรจะฝากไหมเอ่ยมีอะไรจะฝากไหมเอ่ย
ก็ฝากติดตามผลงานของทางอู่ดีกว่าครับ
อ่า
ใครอยากมีทำอยากทำอะไรเล็กๆน้อยๆ
อ่า
ขับสนุกก็ลองสอบถามทางอู่ได้
ได้โอเคครับก็นี่ก็คือทั้งหมดของแจ๊สคันนี้นะก็เป็นสเต็ปทำกำลังอัดมานะครับแล้วก็แต่งสไตล์อเมริกานะก็เป็น
ครับผม
racing บ้านเราอะไรอย่างงี้แต่ว่าชุด part เป็นอเมริกาหน้าหลังอะไรเงี้ยมันเลยดูแปลกตาดูทรงมันดูสวยนะครับก็ใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพจงงสินะด้วยนะครับ ส่วนวันนี้ก็ขอตัวไปก่อนครับบ๊ายบาย
I never want you to find out you make me go.